หลังจากที่มีฝนตกต่อเนื่องกว่า สอง สัปดาห์นะคะทำให้น้ำไหลเข้าอ่างในพื้นที่ลุ่มน้ำห้วยหลวง จนปริมาณน้ำมากกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของความจุค่ะทำให้ได้ระบายน้ำออกไปก่อนหน้านี้และต้องระบายน้ำออกเพิ่มขึ้นอีกค่ะ น้ำที่ระบายออกมาในลำห้วยหลวงได้ไหลล้นตลิ่งเข้าท่วมบ้านเรือนพื้นที่การเกษตรของประชาชนเริ่มจากตำบลเชียงเพ็งอำเภอกุดจับตามด้วยตำบลเชียงยืนตำบลนากว้างตำบลหมู่ม่นและอำเภอเมืองอุดรธานีค่ะ โดยเฉพาะถนนระหว่างตำบลเชียงยืนอำเภอเมืองอุดรธานีกับตำบลเชียงเพ็งอำเภอกุดจับมีน้ำท่วมถนนเป็นช่วงๆค่ะ โดยที่บ้านหนองบึงมอหมู่เก้าเทศบาลตำบลเชียงเพ็งอำเภอกุดจับที่ลำน้ำห้วยหลวงและลำน้ำสาขาไหลผ่านสี่ลำห้วยและคลองส่งน้ำจากอ่างห้วยหลวงหนึ่งสายทั้งหมดนะคะน้ำไหลล้นตลิ่งและคลองเข้าท่วมพื้นที่การเกษตรเป็นบริเวณกว้างรวมถึงบ้านเรือนของราษฎรที่อยู่ในที่ลุ่มต้องอพยพขึ้นที่สูงค่ะ โดยนางสุเนศพลพานอายุ ห้าสิบเก้า ปีราษฎรบ้านหนองบึงมอนะคะบอกว่าเมื่อวานนี้ค่ะช่วงห้าโมงเย็นน้ำไหลเข้าหมู่บ้านเร็วมากไม่ถึงสิบนาทีพอเห็นน้ำเริ่มสูงขึ้นค่ะก็ไม่คิดว่าน้ำจะข้ามถนนมาฝั่งบ้านของตนเองแล้วก็ค่อยๆเดินไปเก็บของในบ้านนะคะจากนั้นค่ะตอนเดินออกมาก็สวนกับทางน้ำพอดี เก็บอะไรไม่ทันแล้วซึ่งน้ำจะไหลเข้าพื้นที่บ้านเพื่อที่จะลงไปที่ต่ำหลังบ้านค่ะแต่ว่ามีรั้วกั้นน้ำอยู่น้ำไปไม่ได้นะคะก็ต้องตัดสินใจค่ะพังรั้วออกเพื่อให้น้ำไหลค่ะ ขณะที่อ่างหนองสำโรงนะคะยังคงระบายน้ำออก สองจุดเจ็ดห้า ล้านลูกบาศก์เมตรต่อวันซึ่งไหลไปลงลำห้วยหลวงก่อนถึงสะพานรถไฟบ้านท่าตูมตำบลนาข่าอำเภอเมืองอุดรธานี อ่างบ้านจันทร์ทิศใต้ของอำเภอเมืองอุดรธานีค่ะต้องระบายน้ำออกเพิ่มจาก สี่จุดสี่ แสนลูกบาศก์เมตรต่อวันเป็น เจ็ดจุดเก้า แสนลูกบาศก์เมตรต่อวันค่ะ และอ่างกุดลิงง้อทิศตะวันตกของเมืองอุดรธานีค่ะมีน้ำ ห้าจุดเจ็ดศูนย์ ล้านลูกบาศก์เมตรต้องระบายออกเช่นกันค่ะ ทางด้านผู้อำนวยการโครงการส่งน้ำและบำรุงรักษาห้วยหลวงเปิดเผยว่า ช่วงบ่ายนะคะจะลดการระบายน้ำลงค่ะและคาดว่าในประมาณ สองถึงสาม วันน้ำในลำห้วยหลวงที่ล้นตลิ่งจะลดปริมาณลงปกติ จากการประชุมร่วมกับกรมอุตุนิยมวิทยาได้ให้ข้อมูลว่านับจากนี้ไปค่ะปริมาณของน้ำฝนจะเริ่มลดลงทำให้ปริมาณน้ำที่จะไหลเข้าเขื่อนก็จะลดลงตามแต่ก็จะดูให้มั่นใจอีกทีค่ะในช่วงบ่ายวันนี้ว่าจะสามารถลดการระบายน้ำลงได้เท่าไหร่ค่ะ
มาเลยจ้ามาเลย ที่ได้รับผลกระทบนะครับพื้นที่ลุ่มต่ำที่รับผลกระทบก็อาจจะมีน้ำ เจิ่งนองในพื้นที่ลุ่มต่ำออกไปซ้ายขวาของลำห้วยหลวงประมาณ หนึ่งร้อยถึงสองร้อย เมตรในพื้นที่ลุ่มต่ำนะครับ ก่อนหน้านี้นะครับเราได้ประกาศฉบับที่หนึ่งไปแจ้งไปตั้งแต่วันที่สิบเอ็ดกันยายน นะครับ แล้วก็ประกาศฉบับที่สองเราประกาศวันที่สิบหกแล้วก็ได้แจ้งไปทางจังหวัดแล้วนะครับแล้วก็ทางอำเภอนะครับแล้วก็ อำเภอก็ได้แจ้งไปในท้องถิ่นท้องที่เรียบร้อยแล้วนะครับให้ พี่น้องเกษตรกรได้ ได้ได้รับรู้รับทราบนะครับแล้วก็เก็บของสิ่งสำคัญนะครับแล้วก็เพื่อให้ลดผลกระทบมากที่สุด ก็ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ กรมชลประทานเองโดยโครงการส่งน้ำสาห้วยหลวงสำนักงานชลประทานที่ห้าเนี่ยก็พยายามที่จะรักษาสมดุลน้ำนะครับ ให้